สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแกงอ่อมหมูเด้อจ้า วัตถุดิบของเราก็ดังนี้ละ มื้อนี้แม่เธอใส่กระดูกอ่อนหมูเด้อจ้า ผักก็จะมีผักกาด ผักกระจ้อน ดอกแค ผักชี ผักหอม มะเขือนิดหน่อย อันดับแรกแม่เธอสิตุ๋นกระดูกหมูไว้ก่อนจ้า มันสิได้เปื่อยเนาะ แล้วก็ยำง่าย เริ่มวิธีการอ่อมกันเลยจ้า ปรุงจ้าปรุง ใส่ผงปรุงรส ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลานิดหน่อย ที่สำคัญเลยจ้า เห็ดของการเฮ็ดอ่อมเนาะ ก็สิใส่ข้าวคั่วจ้า แม่เธอสิมักใส่ข้าวคั่ว มันสิได้เข้มข้นเนาะ มันสิได้หอม มันสิได้นัวเนาะ น้ำอ่อมของเรา ใส่บักเขือลงไปหน่อยนึงจ้า แล้วก็ตามด้วยผักหนึ่งกะละมังใหญ่ พี่น้อง ข่อยว่าผักบักหลายเลยเด้ จนว่าข่อยว่าแม่มันสิบ่มีแต่ผักติเนาะ สิบ่อยากอายติเนาะ จั่งใดจั่งเอาไปเอามายุบลงหมดล่ะ ข่อยเป็นคนมักกินผักแหมจ้า แล้วก็ช่วงนี้ผักก็ออกหลายหลายเนาะ หน้านี้ผักหลายสนุกกินพู้นน่ะ เจ้าเบิ่งผักข่อยล้นหม้อแม่นบ่ทีแรก เอาไปเอามามันยุบเบิด ข่อยละคิดว่าแหมผักหลายกว่าหมูซะเนาะ บ่แม่นเด้อจ้า เลยสิเป็นหมูละหลายกว่าผักพู้นน่ะ มาเด้อจ้าบัดนี้ อ่อมหมูแซ่บๆนำกัน ซดร้อนร้อน หอมข้าวคั่ว มาจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อจ้า พายกองข้าวมาซดร้อนร้อนนำกัน เฮ็ดแล้วใหม่ๆกินร้อนร้อนนี่ล่ะจ้า มันจั่งแซ่บเนาะ อ่อมกระดูกอ่อนหมูแบบลาวๆจ้า พี่น้องเคยกินบ่ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ใส่ข้าวคั่วนำเด้อ มันจั่งสิแซ่บ มันจั่งสิหอมกลมกล่อมจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า